ก็จากที่ชม เอ่อการแสดงไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ทำให้เรา ได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจต่างๆของ รัชกาลที่ เก้า นะครับทำได้อ่าเราได้ทราบถึงสิ่งที่ท่านได้มอบไว้ให้กับเรานะครับ หรือว่าสิ่งที่ท่านทำเอาไว้ หรือว่าพระราชดำรัสต่างๆ ที่ทำให้เราแบบ อ่านำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้นะครับ แล้วก็การแสดงของน้องๆเนี่ยเป็นสิ่งที่อ่า ทำให้เหมือนเราเข้าใจ อ่าสิ่งที่น้องต้องการจะสื่ออย่างเงี้ยครับ เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้อ่าดูสนุกขึ้น น่าติดตาม
สี่ครั้งแล้วนะครับ สี่ครั้งที่การมางั้น ครั้งแรกเนี่ย มาคนเดียวก่อน ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับทั้งครอบครัวตัวเอง แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ประชาชนทั่วไป จึงได้เอาครอบครัวมาด้วยนะครับ ทั้งหมดสามครั้งที่เอาครอบครัวมาให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงทำไว้ นะครับ เรารักพระเจ้าอยู่หัวแต่เรา มองงานที่พระเจ้าอยู่หัวมากกว่านะครับ เรารักท่านแต่เรามองงานที่ท่านทำท่านสร้างไว้ให้พวกเราในชนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ส่วนงานวันนี้นั้น เป็นการจัดที่ถือว่าถวายพระเกียรติท่านที่ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ เป็นเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ท่านท่านเมตตา ทรงงานต่อจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เอ่อในส่วนของการแสดงของน้องๆในวันนี้นะคะ มีความตั้งใจแล้วก็ เอ่อบอกถึงในหลาย ๆ เรื่องของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่าทำอะไรมาบ้าง ให้เด็กๆ คือเราก็อยากจะปลูกฝังลูกเราให้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้าทำอะไรมาบ้าง รัชกาลที่ สิบ มาสืบสานต่อยอดต่อจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างไร อยากให้เขาได้ซึมซับแล้วก็รักสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่ท่านได้ทรงงานไว้ เอ่อต่างๆมากมายอะค่ะ ก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆว่าการแสดงดีค่ะดีเยี่ยมเลย อยากให้มีปีหน้าอีกค่ะ
ค่ะเอ่อมาจากกระทรวงศึกษานะคะ เราสองคนมาจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็ได้ชมโชว์แล้วนะคะ ขอขอแสดงความชื่นชมนะคะ เอ่อผู้ที่เขียนบทนะคะ แล้วก็คัดเลือกเพลง แล้วก็ผู้แสดงนะคะทุกท่านนะคะ เรียงร้อยเรื่องราวมาดีมากเลยอะค่ะ ที่ได้แสดงถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ พระปรีชาสามารถนะคะ แล้วพระ คุณูปการที่พระองค์ท่านมีต่อประชาชนชาวไทยค่ะ
ค่ะก็เช่นกันนะคะ เอ่อมีความรู้สึกเช่นกันนะคะรู้สึกซาบซึ้งอะนะคะ แล้วก็ประทับใจมาก เอ่อแล้วก็ชื่นชมนะคะเอ่อที่ทางมหาลัยได้ทำการถ่ายทอดเอ่อความรู้สึกต่างๆนะคะ จากพระกรณียกิจของท่านนะคะ ให้พวกเราได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นนะคะซาบซึ้งมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็มีความรู้สึก ตื้นตันใจค่ะที่แบบ ที่มีในหลวงที่รักประชาชนแล้วก็ทำเพื่อประชาชนค่ะ การแสดงออกดีมากแล้วก็สื่อให้ให้รู้ ให้ให้คนณปัจจุบันนี้ได้รู้ว่าพ่อหลวงของเรา เสียสละมากขนาดไหนค่ะ ก็ดูดูแล้วก็ตื้นตันก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่
มันเป็นความรู้สึกที่มาจากใจ แล้วก็ภูมิใจที่ น้องๆวัยรุ่นนักศึกษา ได้ แสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อ ในหลวงรัชกาลที่สิบ และในหลวงทุกรัชกาล ในการแสดงค่ะบอกถึงที่มาที่ไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีเสียงพระราชดำรัส ซึ่ง หลายๆประโยคอะที่มาได้ยินในวันนี้ เป็นการตอกย้ำว่า เราควรจะเดินต่อไปยังไง ควรจะสามัคคีกันยังไง ควรจะรักกันยังไง การร้อยเรียงของมิวสิควลครั้งนี้อะค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ประทับใจมาก น้องๆเก่งมาก อยากจะให้มีแบบนี้ค่ะ ไปอีกหลายๆเวทีเลย ไปอีกทุกๆงานเลย ให้กำลังใจน้องๆ และให้กำลังใจทุกคนที่จะก้าว ไปในวันข้างหน้า ด้วยคำสอนของพ่อหลวงของเรา ขอบคุณค่ะ
ก็ที่ได้ดูเป็นโชว์ที่สนุกมากเลยค่ะ ที่เห็นนักเต้นนักร้อง หรือว่าใครที่มาแสดงมันเป็นงานที่สวยงามมากค่ะ เห็นน่าจะซ้อมมานานมากค่ะ แล้วทุกคนมีความสามารถเยอะมาก แล้วก็ เขาแสดงออกมาถึงเอ่อสิ่งที่เขาอยากแสดงออกนั่นก็คือความเป็นไทย ซึ่งหนูชอบมากค่ะ แล้วคือเขาทำได้ดีมาก แล้ว ตอนที่เขาร้องเพลงในหลวงนี่หนู จำได้ร้องไห้หลายรอบด้วย เพราะมันเป็นเพลงที่ตอนหนูประประถมหรืออะไรนี่หนูก็ร้องด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนเขาก็สอนมาค่ะ
อ่า ส่วนคุณแม่ก็รู้สึกประทับใจที่ ได้ รำลึกถึง อ่า พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลาย ๆ พระราชดำรัสก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ทำให้ภูมิใจในความเป็นคนไทยมากขึ้นค่ะ รักชาติไทยมากขึ้นค่ะ
ชมแล้วก็น้ำตาคลอในพระราชยกิจ ภารกิจของพระองค์ท่านนะครับ ของรัชกาลที่เก้าแล้วก็ ต่อเนื่องถึงพระองค์ท่านรัชกาลที่รัชกาลที่สิบ เนื้อหาก็กินใจอะครับ กินใจแล้วก็กล่าวได้ ได้ได้ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็ทันสมัยกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งซึ่งมีมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ชอบอะครับ ดูแล้วก็ ไม่รู้จะคำไหนก็น้ำตาคลอตลอด พระราชดำรัสทุกอย่างก็ กินใจทุกทุกตอนครับ ในการนำเสนอครั้งนี้ ถือว่า ชอบครับดีดีมาก อยากให้คนรุ่นหลังๆที่ไม่ได้มีโอกาสเห็นได้โอกาสได้ชม ควรจะกระจายได้มากกว่านี้ครับ
พี่ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาชมงานในวันนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ่อ การแสดงในวันนี้นะคะ เป็นการแสดงที่ ที่พี่คิดว่าถ้าไม่มาดูเนี่ย คงคงคงพลาดอย่างมาก ๆ เลย เพราะว่า เอ่อน้องๆที่มาแสดงเนี่ยคงจะต้องแบบทุ่มเทกันมากกว่างานการแสดงในวันนี้มันจะเกิดขึ้นอะนะคะเอ่อแต่ละคนพี่เห็นถึงความ ทุ่มเทอะนะคะ ความตั้งใจของแต่ละคนแล้วก็ถ่ายทอด อ่าทั้งทั้ง อารมณ์ทั้งเอ่อท่าทางทั้งการ สื่อออกมาให้เห็นได้อย่าง อย่างดีมาก ๆ เลยอะค่ะ พี่ ดีใจมาก ๆ แล้วก็ เอ่อประทับใจมากกับการแสดงในวันนี้อะนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้อง ต้องบอกว่าน้องๆอะเขาสื่อออกมาให้เราได้มีความรู้สึกดี ๆ จริง ๆ เอ่อ งานวันนี้ ที่พี่ได้ดูไปเมื่อกี้นี้ สุดยอดจริงค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นข้าราชการท่านหนึ่งที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แล้วก็ได้รับใช้ เบื้องพระยุคลบาทนะคะ แล้วก็สำหรับงานวันที่หนึ่งถึงหกนี้ก็รู้สึกว่า เป็นการที่เราได้มาเผยแพร่ประวัติศาสตร์ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้หรือยังเข้าใจผิด รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่มีส่วนหนึ่งที่ได้มาทำงานตรงนี้ค่ะ
รู้ถึงความสามัคคีค่ะ ชอบมากค่ะ เรื่องสามัคคีเรื่องความเพียรพยายามค่ะ แล้วก็ ทำความดีโดยคนอื่นไม่ต้องรู้ก็ได้
ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น